สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะนะสี่นักษัตรที่จะเข้าวินเศรษฐี ในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมีนักษัตรของคุณหรือไม่นะคะมารับชมกันค่ะนะคะ อ่ามีสี่นักษัตรด้วยกันที่จะติดคิวเศรษฐีนะคะอ่าไปยืนรอคิวได้เลยนะจ๊ะอ่าอันดับสุดท้ายนะของสี่อันดับก็คือ คนที่เกิดปีมะเสงมีโชคนะสองตัวท้ายนะ โชคมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือคุณเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะปู่ฤาษีหรือใครก็ตามนะเนี่ยปู่ฤาษีข้างหลังนะคะให้โชคนะอย่าลืมขอพรนะคะ อ่านะมีโชค สองตัวท้ายนะคะอย่าซื้อหนักนะ อ่า เลขหน้าไพ่นะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะสองห้าห้าสอง สองเก้าเก้าสองและศูนย์เก้าเก้าศูนย์ค่ะนะชาวปีมะเสงนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะอ่ามาที่อันดับสามของเรานะคะ อันดับสาม ได้แก่ผู้ที่เกิดปีระกาค่ะสิบเหรียญมาเลยนะคะเลขที่บ้านให้โชคนะเลขที่บ้านเลขที่โรงงานเลขที่ร้านค้าของคุณนะ ให้โชคค่ะนะสามตัวท้ายค่ะสามตัวล่างหรือว่าสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะอย่าลืมอุดหนุนรัฐบาลไทยค่ะนะ อ่านะและ มีโชคลาภนะซื้อเอ่อเสี่ยงซื้อสลากกับ ไกลบ้านนิดนึงนะหรือคนที่มาขายขี่รถมาขายที่หน้าบ้านคุณก็ได้นะคะ หรือบังเอิญเจอก็ได้นะคะซื้อลอตเตอรี่กับเพศชายนะคะจะให้โชคค่ะนะคะ อ่ะขอให้ชาวปีระกาโชคดีนะอันดับสามก็คือผู้ที่เกิดปีระกานะคะเลขหน้าไพ่ของคุณก็คือศูนย์ห้าห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์สามสามศูนย์ค่ะขอให้ชาวปีระกาโชคดีนะคะอ่าอันดับสามปีระกาค่ะผู้ที่เกิด นักษัตรนี้นะคะได้อันดับสามได้อันดับสองค่ะ นะอันดับสองได้แก่ผู้ที่เกิดปีจอค่ะปีจอนะคะได้ไพ่ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะถึงไม่เห็นไพ่เงินนะแต่คือนี่ไพ่สัญลักษณ์ดีๆนะฟ้าเปิดให้คุณแล้วนะคะชาวปีจอนะคะอ่าใบที่สอง The Star The Sun มาไม่พอ The Star มาอีกนะจ๊ะ อ่าใบที่สามนะได้ไพ่ หกเอ่อหกดาบนะคะอ่าเสี่ยงโชคซื้อสลากไกลบ้านนิดนึงนะคะนี่เดินทางไกลบ้านมันเป็นไพ่ของการเดินทางนะไพ่เดินทางระยะไกลนะซื้อสลากไกลบ้านจะให้โชคค่ะนะคะเลขหน้าไพ่ของคุณคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งและหนึ่งเก้า หกหนึ่งเจ็ดหกค่ะนะขอให้ชาวปีจอนะอันดับสองโชคดีนะคะอ่านะชาวปีจอค่ะขอให้คุณมีโชคในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ อ่ามาถึงอันดับหนึ่งแล้วนะคะ นะ ตัวเลือกในการ เข้าคิวเศรษฐีน้อยด้วยนะคะ ของ เดือนวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะทายซิว่าอันดับหนึ่งจะใช่คุณหรือเปล่านะคะ อันดับหนึ่งได้แก่ผู้ที่เกิดปีชวดค่ะ นะนี่ค่ะ ปีชวดมีเกณฑ์ได้ฉลองค่ะ ฉลองร่วมกับเพื่อนๆหรือร่วมกับคนในครอบครัวซื้อเลขเดียวกันนะอาจจะถูกสามตัวท้าย นะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านะหรือว่าสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะคะอ่าหรือรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะเพราะมีไพ่หนึ่งเหรียญโตๆค่ะนะคะสื่อนำโชคมาจากเลขที่บ้านเลขที่ทะเบียนรถของคุณนะเลขทะเบียนรถของคุณนะคะ อ่าอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายแล้วกดติดตามนะคะนี่ค่ะ ชาวปีชวดนะ มีเกณฑ์ถูกสามตัวท้ายนะหรือรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเหรียญโตๆลาภก้อนโตอยู่ในดวงของคุณนะคะชาวปีชวดนะ อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายกันนะคะนะขอให้โชคดีกันทุกคนเลยค่ะ